สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราคาทองคำเมื่อวานนะคะปรับตัวขึ้นทะลุแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์ในช่วงเช้านะคะแล้วก็ขึ้นไปสูงสุด นะคะที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ดอลลาร์ ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสูงสุดในรอบเกือบ สอง ปีทีเดียวนะคะ ก็คงมาจาก สอง ประเด็น ประเด็นแรกก็คือเฟดไม่ได้ส่งสัญญาณที่ชัดเจนเกี่ยวกับช่วงเวลาในการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะประเด็นที่สองก็คือประเด็นเรื่อง Brexit นะคะ การลงประชามติว่าอังกฤษจะออกจาก อี ยู หรือเปล่านะคะ ก็เลยทำให้มีแรงซื้อทองคำกลับเข้ามานะคะ แต่ว่าช่วง กลางคืนนะคะ ปรากฏว่ามีแรงเทขายออกมาอย่างหนักพอสมควรทีเดียวนะคะ ราคาทองคำ ปิดตลาดนะคะที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์นะคะ เราก็ลดลงไป สิบสามจุดห้า ดอลลาร์นะคะ กองทุน เอส พี อาร์ ยังคงซื้อทองต่อเนื่องเป็นวันที่ หก นะคะ เมื่อวานเข้ามาซื้อ หนึ่งจุดเจ็ด ตันนะคะ ประเด็น Brexit นะตอนนี้นะคะ ก็คิดว่าก็คงมีผลต่อเนื่องไปถึงสัปดาห์หน้า นะคะ ก็ ผลสำรวจหลายแห่งนะคะ ก็บอกว่าผู้สนับสนุนให้ออกจาก อี ยู เนี่ยคะแนนตอนนี้นำมานะคะ ประเด็นตรงนี้ก็เลย เป็นประเด็นที่ตลาดกังวล แล้วก็มีแรงเทขายสินทรัพย์เสี่ยงในตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยกลับเข้ามาในช่วงที่ราคาทองคำอ่อนตัวลงนะคะ สำหรับกรณีที่อังกฤษออกจาก อี ยู นะคะระยะสั้นก็คงจะทำให้เงินปอนด์ร่วงลงนะคะ แล้วก็ ตลาดการเงินตลาดหุ้นทั่วโลกก็คงจะปั่นป่วน นะคะ ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าถ้าเกิดออกจาก อี ยู จริงๆนะคะ เศรษฐกิจอังกฤษเนี่ยจะหดตัวลงประมาณ หนึ่งถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะยาวนะคะ ก็ส่งผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้ อาจจะเป็นประเด็นนะคะที่มีแรงซื้อทองคำกลับเข้ามาอยู่ดี นะคะ คืนนี้สหรัฐอเมริกาจะเปิดเผยการอนุญาตก่อสร้างแล้วก็การเริ่มสร้างบ้านใหม่เดือนพฤษภาคมนะคะ ตลาดคาดการณ์ว่าการอนุญาตก่อสร้าง เดือนพฤษภาคมจะเพิ่มขึ้นนะคะ จาก หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านหน่วย ในเดือนเมษายนเป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านหน่วยนะคะ แต่ว่าตัวเลขการเริ่มสร้างบ้านเดือนพฤษภาคมในตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงนะคะ จาก หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ล้านหน่วย ในเดือนเมษายนเป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านหน่วย ตัวเลขก็ ดีแล้วก็ไม่ดีผสมกันไป นะคะ ก็คงอาจจะมีผลกับเงินดอลลาร์บ้างนะคะ แต่ว่าประเด็นที่ตลาด มุ่งให้ความสนใจก็เป็นประเด็น Brexit นะคะ ลงประชามติวันพฤหัสหน้าแล้วนะคะ แนวโน้มราคาทองคำมองว่า น่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์นะคะ ประเด็น Brexit ถ้าเกิดราคาทองคำปรับตัวลงจะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ แนวรับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์ค่ะ ช่วงนี้นะคะอยากเข้าซื้อใน โกลด์ ฟิวเจอร์ นะคะให้แนวรับที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์เข้าซื้อได้นะคะจุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ขายทำกำไรที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ และ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์ค่ะ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะปรับตัวลงตั้งแต่เปิดตลาดช่วงเช้าแล้วนะคะระหว่างวันก็ยังมีแรงเทขายออกมาอย่างหนักนะคะประเด็นเรื่องความกังวลนะคะว่าอังกฤษจะออกจาก อี ยู เนี่ยก็กระทบกับตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะแล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งนะคะเมื่อวานนี้การประชุม ของ บี โอ เจ นะคะธนาคารกลางญี่ปุ่นไม่ได้มีการออกมาตรการมาตรการอะไรออกมาเพิ่มเติม นะคะก็ตอนนี้หลายธนาคารกลางก็ไม่ได้ มีการออกมาตรการอะไรออกมานะคะเพราะว่าก็รอประเด็นเรื่อง Brexit นะคะ ก็ ตลาดหุ้น ทางญี่ปุ่นเมื่อวานปรับตัวลงแรงนะคะตลาดหุ้นไทยก็ปรับตัวลงตามไปด้วยนะคะ นักลงทุนรายย่อยในประเทศเป็นนักลงทุนกลุ่มเดียวนะคะที่เมื่อวานเข้ามาซื้อสุทธิอย่างหนักเลย ห้าพัน สามร้อย ล้านบาทนะคะแรงเทขายมาจากนักลงทุนสถาบันนะคะขายสุทธิ สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนักลงทุนต่างประเทศขายสุทธิ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทโซนในตลาดอนุพันธ์หรือตลาดทีเฟกซ์ครับ นักลงทุนต่างประเทศกลับมามียอดขายสุทธิใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะประมาณ หกพันสองร้อยห้าสิบสี่ สัญญา เมื่อวานก็ สัญญาเดือน เอ็ม นะคะปรับตัวลงมากทีเดียวนะคะหลุด เก้าร้อย จุดลงมาแล้วก็ ลงไปต่ำสุดที่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด จุดนะคะเมื่อวานเกิดสัญญาณขายทางเทคนิคเกิดขึ้นหลังจากหลุด เก้าร้อย จุดนะคะ มีแนวโน้มปรับตัวลงต่อนะคะประเด็นเรื่องการลงประชามติของอังกฤษจะออกจาก อี ยู หรือเปล่าก็เป็นประเด็นที่คงกดดันกับตลาดหุ้นทั่วโลกในช่วงนี้นะคะก็ถ้ามีการ ดีดตัวขึ้นนะคะที่แนวต้าน เก้าร้อย ถึง เก้าร้อยสาม จุดเนี่ยเป็นแนวต้านที่ระวังว่าจะมีแรงเทขายออกมานะคะแนวรับ แปดร้อยเก้าสิบ แปดร้อยเก้าสิบ จุดเป็นแนวรับทางเทคนิคที่อาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นระยะสั้นนะคะแต่ว่าแนวรับที่มีสำคัญจริงๆที่ปลอดภัยที่จะเข้าซื้อนะคะให้ไว้ที่ แปดร้อยแปดสิบ จุดค่ะ ส่วน Single Stock Future ที่แนะนำนะคะปตท.สผ. Future นะคะ ราคาหุ้นปตท.สผ.นะคะฟื้นตัวขึ้นหลังจากที่ปรับตัวลงเข้าใกล้แนวรับ เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะในช่วงต้นสัปดาห์แต่ว่าเมื่อวานนี้ราคาหุ้นก็ปรับตัวลงตามภาวะตลาดหุ้นโดยรวมนะคะแต่ก็ยังไม่ลงไปทำจุดต่ำสุดใหม่ในระหว่างวันนะคะถ้ายังไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะยังมีโอกาสที่จะเข้าไปเก็งกำไรการฟื้นตัวนะคะ เค ที บี Future นะคะราคาหุ้น เค ที บี ก็ปรับตัวลงต่อเนื่อง เมื่อวานนี้หลังจากที่ต้นสัปดาห์นี้นะคะเตือนว่ามีสัญญาณขายเกิดขึ้นนะคะการเคลื่อนไหวทางเทคนิคของราคาหุ้น เค ที บี มีแนวโน้มที่อ่อนตัวลงไปที่ สิบหก บาทนะคะถึง สิบหกบาทยี่สิบ สตางค์แพทมองว่าแนวรับตรงนี้เป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญทางเทคนิคนะคะปรับตัวลงมาตรงนี้ น่าสนใจนะคะว่าอาจจะเป็นจุดที่ ดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะคะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ